รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตฟอไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วสำหรับรายการ Wink Wink English และอาจารย์อดัมผมเองนะครับ เอาอย่างนี้ดีกว่าเราไปดูกันครับว่า วันนี้จะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นกับน้องตาลนะครับ ไปดูกันเลย
Excuse me, did you see my friend?
สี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 อะไรอ่ะ
See?
ออฟออฟ friend เพื่อนอยู่หายเหรอ เพื่อน หาย
Friend, friend.
ผู้หญิงหรือว่าผู้ชายอ่ะ
Friend, friend. Eh, put
ทอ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 สูงหรือเปล่า
Tall? No, no, friend.
Gold hair gold hair ผมสีทองหรือเปล่า
Chitong?
blue blue eyes blue eyes long.
No.
แหมสงสัยว่าชาวต่างชาติคนนี้หลงกับเพื่อน ก็เลยมาถามน้องตาลว่าเห็นเพื่อนเขาบ้างไหม Did you see my friend แปลว่าคุณเห็นเพื่อนผมบ้างไหม Did you see แปลว่าคุณเห็นไหม ส่วนคำว่า see แปลว่ามองเห็นนั่นเองนะครับคำว่า friend แปลว่าเพื่อนนั่นเองนะครับ ดูจากคำศัพท์ที่น้องตาลคิดขึ้นมา เขาน่าจะพยายามถามถึงลักษณะของเพื่อนของเขาแน่นอนนะครับ งั้นเรามาดูกันครับว่าจะถามว่าไงดีครับ Gold hair น่าจะหมายถึงผมสีทองนั่นเองนะครับ งั้นเราใช้คำว่า blonde hair ดีกว่านะครับ Long แปลว่ายาว ถ้าจะบอกว่าผมยาวต้องเติมคำว่า long ข้างหน้านะครับ จึงกลายเป็นคำว่า long blonde hair ซึ่งแปลว่าผมยาวสีทองนะครับ White แปลว่าขาวนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่า blue eyes ก็แปลว่าตาสีฟ้านะครับ เอาเลยครับ ลองพูดดูสิครับว่า Does she have long blonde hair and blue eyes? ซึ่งหมายถึงว่าเธอมีผมยาวสีทองและมีตาสีฟ้าใช่ไหม Does she have long blonde hair and blue eyes? เธอมีผมยาวสีทองและมีตาสีฟ้าใช่ไหม
Excuse me, did you see my friend?
อ๋อ Does she have long blonde hair and blue eyes?
No, she has long curly brown hair and grey eyes. Excuse me, did you see my friend?
อ๋อ Does she have long blonde hair and blue eyes?
No, she has long curly brown hair and grey eyes.
Curly curly แกงกะหรี่
Really? No,
Gay eyes เกย์เกย์เกย์ผู้ชายผู้ชาย
curly.
เกย์ผู้ชาย อ๋อ เพื่อน you เกเรใช่ไหม
Gay? No, no gay.
เกเรเพื่อน you เกเรใช่ไหมเลยหายไปเนี่ย
Grey eye.
eyes
Yeah.
อ๋อ เพื่อน you ตาสีน้ำตาลใช่ไหม friend you ตาสีน้ำตาล
Namtan?
Long curly brown hair and grey eyes.
โอ้เกือบแล้วนะครับน้องตาล อีกนิดเดียวจะรอดแล้ว ชาวต่างชาติตอบกลับมาว่า No, she has long curly brown hair and gray eyes นะครับคำว่า curly ก็แปลว่าผมหยิกนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่า brown ก็แปลว่าสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ แล้วสุดท้ายคำว่า gray ก็แปลว่าสีเทานะครับ She has long curly brown hair and gray eyes ก็แปลว่าเธอมีผมยาวหยิกสีน้ำตาล และตาสีเทานะครับ น่าเสียดายครับ คนที่น้องตาลเห็นไม่ใช่เพื่อนที่เขาตามหาอยู่ครับ ถ้าอย่างนั้นต้องตอบกลับไปว่า I didn't see your friend around here. Didn't ย่อมาจากคำว่า did not ซึ่งแปลว่าไม่ didn't see จึงแปลว่าไม่เห็นนั่นเองนะครับ ส่วนคำว่า around here ก็แปลว่าแถวๆนี้นะครับ I didn't see your friend around here จึงแปลว่า ฉันไม่เห็นเพื่อนคุณแถวนี้เลยค่ะ ถ้าจะให้ดีก็เพิ่มอีกหน่อยครับว่า sorry that I can't help ซึ่งแปลว่าขอโทษที่ช่วยคุณไม่ได้นะครับ I didn't see your friend around here. Sorry that I can't help. เอาเลยครับน้องตาลลองดูอีกทีหนึ่งนะครับ สู้ๆ
Excuse me, did you see my friend?
อ๋อ Does she have long blonde hair and blue eyes?
No, she has long curly brown hair and grey eyes.
No, I did see your friend around here. Sorry that I can't help.
It's okay, don't worry. Thank you anyway.
เห็นไหมครับ ภาษาอังกฤษไม่ยากอย่างที่คุณคิดนะครับ มันง่ายนิดเดียวเองนะครับ ก่อนจากกันวันนี้ก็มีคำศัพท์มาฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่อยากติดต่อมาหาอดัมก็ติดต่อได้ที่นี่นะครับ อดัมต้องขอลาไปก่อนนะครับ ยังไงก็เจอกันพรุ่งนี้เวลาเดิมนะครับ กับรายการ Wink Wink English นะครับ สวัสดีครับ
Excuse me, did you see my friend?
Oh, does she have long blonde hair and blue eyes?
No, she has long curly brown hair and grey eyes.
No, I did see your friend around here. Sorry that I can't help.
It's okay, don't worry. Thank you anyway.
Comb หวี Noodle ก๋วยเตี๋ยว Bracelet กำไลข้อมือ Nail เล็บ Cosmetics เครื่องสำอาง
ออกมาพบโลกใหม่ ออกมาฟุดฟิตโฟไฟ เก็บกระเป๋า ใส่รองเท้า แล้วออกมา